เมื่อเดินออกจากห้องก็เจอแม่กับบัวกำลังนั่งเด็ดผักกันอยู่ที่ชานบ้าน แม่ปรางมองมาที่เธอด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะบอกให้เธอไปดื่มนมผงที่ชงไว้บนโต๊ะกลางลานบ้าน เมื่อดื่มนมจนหมดแก้ว ไหมก็คิดจะเดินออกจากบ้านเพื่อไปชมนกชมไม้แก้เบื่อเสียหน่อย และบางทีเธออาจจะปั่นจักรยานไปข้างอำเภอ ที่นั่นมีร้านขายยาที่วางแผงหนังสือขายอยู่หนึ่งร้าน ปีนี้ไหมอายุ 20 ปี เรียนจบมศ.5 มา2 ปีแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำงานทำการอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะที่บ้านของเธอเป็นโรงงานทำร่ม พ่อแม่มีรายได้ไม่น้อย พวกเขาเลยไม่ได้บังคับให้เธอทำงานอะไร เมื่อก่อนไหมจะช่วยพ่อตรวจบัญชี และก็นั่งเพ้นสีร่มในโรงงานแก้เบื่อ แต่นั่นไม่ใช่เธออย่างแน่นอน หมายถึงว่าชีวิตตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เธอควรเกษียณจากการทำงาน เธอจำได้ว่าพ่อพุธกับแม่ปรางมีที่ดินในสันกำแพงเยอะมาก ในอนาคตเธอจะขายมันสักหลายแปลง แล้วเก็บเงินไว้ใช้จ่าย แต่พอคิดคิดดูการไม่ทำอะไรเลยมันจะน่าเบื่อไปไหม ช่างเหอะอย่าเพิ่งคิด ไปเที่ยวชมรอบๆบ้านก่อนดีกว่า แต่ยังไม่ทันที่ไหมจะก้าวเท้าลงจากเรือน รถจี๊ปสีดำคันหนึ่งก็มาจอดหน้าบ้าน นั่นไง ปลัดชัยยา ไหมได้แต่ถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย บัวที่เด็ดผักกับแม่ปรางอยู่ชานเรือน รีบเดินแซงไหมลงบันไดไปทันที ไปทำไมน่ะเหรอ ก็เพื่อจะไปเผชิญหน้ากับปลัดชัยยา และเอ่ยวาจาห้ามปรามไม่ให้เขามาวุ่นวายกับพี่สาวน่ะสิ ไหมมองฉากตรงหน้าอย่างเบื่อหน่าย ก่อนจะเดินหนีกลับเข้าห้องตัวเองไปเสียดื้อๆ ปลัดชัยยามองเห็นร่างบางในชุดสีฟ้าที่เปล่งประกายงดงาม ชวนให้บุรุษทุกรูปทุกนามใจเต้นกระดอน ก่อนนึกภูมิใจเพราะคิดว่าเจ้าหล่อนคงเตรียมตัวแต่งสวยเฝ้ารอ เพราะรู้ว่าเขาจะมาหา แต่เขาไม่ใช่คนที่หลงรูป ผู้หญิงร้ายกาจขาดมารยาทต่อให้สวยแค่ไหน ก็เป็นได้แค่ไม้ประดับ เมื่อคิดได้ดังนี้ อาการร้อนวูบวาบในหัวใจก็ถูกระงับลง เขาเปิดประตูรถหยิบถุงกระดาษที่ใส่นมผงและของฝากลงมาด้วย ในเมื่อรับปากแล้วว่าจะดูแลเขาก็ไม่อาจผิดคำพูดได้ แต่เมื่อหันกลับไป เขากลับพบว่าร่างงามนั้นได้หายไปแล้ว เหลือเพียงสตรีใบหน้าคล้ายกันแต่ให้ความรู้สึกบริสุทธิ์อ่อนหวาน ในชุดผ้าซิ่นสีน้ำเงินและสวมเสื้อสามส่วนสีขาว เดินตรงมาหาเขาด้วยใบหน้าไม่สบอารมณ์ เขารู้สึกผิดหวังอยู่บ้างจริงๆ ไหมไม่ได้สนใจว่าพระเอกกับนางเอกจะคุยอะไรกัน เธอหยิบกระดาษกับดินสอขึ้นมา ร่างแบบเสื้อกับกระโปรงสำหรับตัดเย็บให้ตัวเองอย่างสบายใจ ต่อให้นี่จะเป็นยุค 2005 แต่ไม่มีกฎข้อไหน ห้ามเธอแต่งตัวสวยใช่ไหม ไหมเลือกสไตล์ที่เรียบง่ายที่สุดเท่าที่เธอพอจะรับได้ เธอเลือกกระโปรงทรงเอไลน์ที่เห็นในนิตยสารสกุลไทย และตัดเสื้อเชิ้ตคอปกพอดีตัว แขนสามส่วน กว่าจะวาดเสร็จก็จนได้ยินเสียงแม่ปรางเรียกให้ออกไปทานข้าว ที่นี่คือเชียงใหม่ และแน่นอนต้องทานข้าวกันแบบขันโตก ดีที่บ้านนี้ใช้ขันโตกแบบยกพื้น ไม่ต้องก้มตัวมากให้ปวดหลัง แต่ก็ใช่ว่าจะเลี่ยงการเผชิญหน้ากับน้องสาวนางเอกของเธอได้ หากถามว่าไหมรู้สึกอย่างไรกับบัว จะบอกว่าชอบก็คงดูหน้าไหว้หลังหลอกเกินไป บัวไม่ใช่คนโง่ เหตุใดหล่อนจึงจะไม่รู้ว่าการกระทำหลายอย่างของตัวเอง คือการกดข่มและด้อยค่าพี่สาวทางอ้อม ภายใต้ใบหน้าบริสุทธิ์ไร้เดียงสานั้น กลับซุกซ่อนหัวใจที่เต็มไปด้วยริษยา ไหมรู้ได้อย่างไรน่ะหรอ เพราะความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมมันเต็มไปด้วยเหตุการณ์แบบนั้น หนึ่งในเหตุการณ์ที่เธอจำไม่รู้ลืม ก็คือตอนที่อยู่มศ.2 ตอนนั้นมีผู้ชายมาชอบไหมหลายคน แต่ก็เป็นการจีบแบบเด็กๆ ส่งดอกไม้ ส่งจดหมายตามประสาวัยรุ่น ไหมก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย แถมเธอยังไม่เคยเก็บมันไว้เลยสักฉบับ เพราะเธอไม่อยากจะสานต่อกับใคร แล้ววันหนึ่งบัวที่ตอนนั้นอยู่เรียนอยู่แค่ชั้นป.6 ไปรับของจากผู้ชายแทนไหมและนำมาให้เธอที่บ้าน ไหมโกรธมากจึงต่อว่าออกไป แต่บัวกลับร้องไห้และบอกว่าปกติก็เห็นไหมได้ของจากผู้ชายหลายคนที่โรงเรียน เธอจึงคิดว่ารับมาก็ไม่เป็นไร คำพูดแบบนี้ถ้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงอย่างพ่อแม่ก็อาจจะเข้าใจ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่บัวเอาของไปคืนผู้ชายคนนั้น แล้วก็เอ่ยแก้ตัวแบบเดียวกันที่พูดกับไหม ผลคือกลายเป็นว่าไหมคือผู้หญิงหลายใจ บัวแค่คนผ่านมาและซวย ตอนที่ครูเรียกผู้ปกครองไปพบ พ่อแม่ได้อธิบายให้ครูฟัง ไม่มีใครตำหนิบัวเลย เพราะบัวยังเป็นเด็ก แต่สิ่งที่ตามมาคือไหมกลายเป็นคนที่ถูกผู้อื่นครหา เธอถูกมองว่าเป็นผู้หญิงไม่รักนวลสงวนตัว มีบางคนถึงกับกล่าวหาว่าเธอสำส่อนด้วยซ้ำ ไหมจึงมาเอาเรื่องกับบัว และขอให้เธอออกมาอธิบายว่าเธอเป็นคนเข้าใจผิด แต่สิ่งที่เธอได้รับกลับมาคือการต่อว่าจากพ่อแม่ พวกเขาแค่บอกให้ไหมอย่าไปกังวลกับข่าวลือ แต่ไหมรู้ดีว่าข่าวลือมันฆ่าคนได้ ตั้งแต่ไหมโตเป็นสาวเต็มตัว สายตาที่พ่อแม่มองเธอก็เปลี่ยนไป มีแววตำหนิอยู่ในทุกการกระทำ และทั้งหมดนั้นก็มาจากอิทธิพลของความคิดคนภายนอก พวกเขาบอกให้เธอไม่ต้องสนใจ แต่ตัวพวกเขาเองกลับเอามันมาใส่ไว้ในใจอย่างเต็มที่ ไหมไม่ได้จะแค้นเคืองอะไรให้มากความ อย่างน้อยพวกเขาก็เลี้ยงดูเธอมา มีกินมีใช้ ไม่เคยปล่อยให้เธอลำบาก จะมองว่าเธอร้ายกาจก็ถือว่าเป็นค่าตอบแทนการเลี้ยงดูก็แล้วกัน ก่อนจะจบมื้ออาหาร จู่ๆพ่อพุธก็เอ่ยเรื่องที่ปลัดชายาเสนอตำแหน่งงานให้ไหมที่อำเภอ เพื่อเป็นคำขอโทษแทนญาติฝ่ายแม่ของเขาคือโสรยา ไหมปฏิเสธทันทีโดยไม่ต้องคิด เพราะรู้ดีว่านั่นคือบ่อโคลน มีเพียงคนโง่เท่านั้นแหละที่จะกระโจนลงไป ไหมไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติม เธอแค่บอกว่าเธอไม่อยากทำ ก่อนจะขอตัวกลับเข้าห้องของตัวเองไป พ่อพุธกับแม่ปรางมองหน้ากันอย่างงุนงง ต่างก็คิดว่าไหมจะตกลง งานที่อำเภอเป็นงานที่มีหน้ามีตา ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปทำได้ หากไม่มีเส้นสายที่ดี เหตุใดลูกสาวคนโตจึงไม่สนใจกันล่ะ เช้าวันต่อมาหลังมื้ออาหาร ไหมที่นั่งเงียบตลอดเวลาทานข้าวก็ปั่นจักรยานไปที่ร้านขายยาข้างอำเภอ ความเงียบของเธอไม่ได้มาจากความโกรธเคืองใครหรอก แต่มันเป็นเรื่องปกติ เพราะคนในบ้านไม่ค่อยชอบสนทนากับเธออยู่แล้ว เธอเองก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร ก็ปล่อยมันเป็นไปแบบนี้แหละ สบายใจกว่ากันเยอะ ที่ร้านขายยามีหนังสือวางขายอยู่ไม่น้อย มีทั้งนิตยสาร วารสารอย่างสกุลไทย ประชาชาติ ศรีสัปดาห์ ชัยพฤกษ์ รวมถึงหนังสือธรรมะ ประวัติพระเกจิ ชาดกต่างๆ นวนิยายตอนต่อ นิยายรักโบราณ นิยายชีวิตครอบครัว และการ์ตูนภาพขาวดำเช่นวินจูเนียร์ โลกหนังสือเด็ก ไหมเหลือบไปเห็นบ้านทรายทอง และผู้ดี วางอย่างสงบบนชั้นหนังสือขายดี ทั้งสองเรื่องนี้เธอเคยอ่านแล้ว เลยไล่ไปดูเรื่องอื่นต่อ สุดท้ายเธอเลือกพิศวาสมาหนึ่งเล่ม พล็อตแนวรักร้าย รักซ่อนเร้น รักต้องห้าม ดูต่อต้านสังคมดี ในร้านหนังสือมีนิยายแปลด้วย ไหมตาเป็นประกายทันทีเมื่อเจอชื่อหนังสือที่เธอชอบ ของอากาธา คริสตี้ โอ้ว้าว นี่มัน Murder on the Orient Express ต้องซื้อ เธอต้องซื้อเล่มนี้ ไหมรีบโผตัวไปที่ชั้นวางหนังสือแปลทันที แต่เธอเดินไปชนเข้ากับใครคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหน ถุงกระดาษเต็มไปด้วยยาในมือของเขาหล่นลงพื้นเสียงดังกราว และเพราะนี่คือชีวิตจริง ไหมที่ถูกชนจนเสียหลักก็ล้มไปโดนชั้นวางนิตยสารข้างๆ ล้มลงพร้อมกับชั้นวาง และวินาศสันตโรก็เกิดขึ้นทันที คุณผู้ฟังนึกออกไหม ร้านขายยาไม่ได้ใหญ่โต พื้นที่ด้านหนึ่งถูกแบ่งเป็นโซนหนังสือ ชั้นวางถูกทำมุม 90 องศา เป็นรูปสี่เหลี่ยม เว้นช่องไว้ด้านหนึ่งสำหรับคนเข้ามองดูหนังสือ เมื่อเธอล้ม ชั้นวางยาที่อยู่ด้านอีกด้านก็ล้มตามไปด้วย โครม ไหมหลับตาปี๋ ไม่อยากมองสภาพความวิบัติที่เกิดขึ้น แล้วก็มีใครบางคนมาช่วยพยุงเธอขึ้น พอลืมตา ไหมถึงกับอ้าปากค้างด้วยอาการตกใจยิ่งกว่าเดิม เทพบุตรของเธออยู่ตรงหน้า หากคุณยังจำได้ เขาคือชายหนุ่มที่เคยมาเยี่ยมป้านอมที่เตียงข้างๆในโรงพยาบาล อารามตกใจ ไหมที่กำลังลุกขึ้นอย่างไม่มั่นคง ก็เข่าทรุดลงไปอีกครั้ง แต่คุณผู้ฟัง ขอย้ำอีกทีว่านี่ไม่ใช่นิยาย อย่าจินตนาการว่าฉากต่อไปคือเขาโอบประคองฉันไว้ในอ้อมแขน สบตาอ่อนโยนหัวใจเต้นแรงอะไรแบบนั้น เปล่าเลยค่ะ เขาปล่อยมือ เขาปล่อยให้ฉันทรุดลงไปนั่งก้นกระแทกพื้นแบบนั้นแหละ เจ็บก้นจนน้ำตาไหล บักผีปันตาย ช่วยคนทำไมไม่ช่วยให้ถึงที่สุดล่ะคุณ นอกจากความอายแล้ว สิ่งที่ไหมรู้สึกชัดเจนยิ่งกว่าคือความโกรธ เธอโกรธมาก เจ็บจนสงสัยว่าก้นกบเธอจะแตกไหมเนี่ย ไม่รอช้า เธอหันไปตำหนิเขาทันที ผู้ชายคนนั้นไม่ควรทำแบบนี้ มันทำให้เธอบาดเจ็บซ้ำจากแรงกระแทกรอบที่สอง แทนที่จะช่วยกลับทำให้เรื่องแย่ลงไปอีก แต่ยังไม่ทันที่เทพบุตรหน้าน้ำแข็ง ใช่ เธอขอเรียกเขาว่าแบบนั้น คนอะไรไม่ยิ้มไม่แย้ม หน้าตึงจนนึกว่าเพิ่งฉีดโบท็อกซ์มา ยังไม่ทันที่เขาจะเอ่ยอะไร เจ้าของร้านขายยาก็รีบวิ่งมาดูเหตุการณ์อย่างตกใจ พอถึงเวลาที่ต้องพูดคุยเรื่องค่าเสียหาย ไหมที่ตอนแรกตั้งใจจะเจรจาตรงไปตรงมาว่า เนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุ คุณก็ควรรับผิดชอบร่วมกัน กลับต้องกลืนคำพูดทั้งหมดลงคอ เพราะเทพบุตรคนนั้นเอ่ยขึ้นก่อนว่า เขาจะรับผิดชอบทุกอย่างเอง ไหมที่เตรียมปั้นหน้าตึงพร้อมเหตุผล108ข้ออย่างมั่นใจ กลับต้องหุบปากฉับแล้วเปลี่ยนมาเป็นยิ้มหวานส่งให้แทน ขอบคุณพระเจ้าที่อย่างน้อยก็ยังมีเมตตากับเธอบ้าง ขอบคุณที่ผู้ชายหล่อลากไส้ไม่ได้ใจร้ายไปทุกคน เขาเดินออกจากร้านหลังจากการชำระค่าเสียหายเรียบร้อย ไหมที่ยังพอมีจิตสำนึกอยู่บ้าง จึงเดินตามเขาออกไป แล้วเอ่ยปากชวนเขาไปกินข้าวเป็นการขอบคุณ เขาหันมามองเธอช้าๆ ด้วยดวงตาพินิจพิเคราะห์ ใบหน้ายังคงเย็นชาเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน เธอคิดว่าเขาจะปฏิเสธแน่ๆ แต่ไม่ เขากลับพยักหน้าและถามเสียงเรียบว่าจะไปกินที่ไหน ไหมถึงกับยืนงงไปพักนึง ก่อนจะเลือกไปร้านอาหารตามสั่งที่เธอชอบไปประจำ เวลาตามตื้อปลัดชัยยา เมื่อบอกพิกัดเสร็จ เทพบุตรก็ขึ้นรถจิ๊ปแลนด์โรเวอร์สีดำขับออกไป ส่วนไหมก็ได้แต่ปั่นจักรยานตามไปไกลๆ ร้านอาหารที่ว่านี้เธอไปบ่อยจนเจ้าของร้านจำหน้าได้แทบจะทุกครั้งที่ไป และแน่นอนทุกครั้งที่เธอปรากฏตัว มักจะมีสายตาคนรอบข้างหันมามอง จะว่าไงดีล่ะ ก็เธอสวยนี่นา เขานั่งอยู่ที่โต๊ะมุมในสุด หน้าตาเรียบเฉย ไหมเดินตรงไปนั่งฝั่งตรงข้ามทันที พร้อมบอกให้เขาสั่งอาหารอะไรก็ได้ตามใจ ส่วนเธอเลือกผัดกระเพรา เมนูสิ้นคิดของคนไม่อยากคิดอะไร ดูจากรถที่เขาขับ เธอเดาว่าเขาคงรวยมาก แต่ขอโทษเถอะ เธอมีเงินพอเลี้ยงได้แค่ร้านอาหารตามสั่งนี่แหละ ผู้ชายตรงหน้าใช้เวลาคิดครู่หนึ่งก่อนจะลุกไปสั่งอาหาร พอกลับมานั่งเธอก็เริ่มชวนคุย เพราะจะชวนมากินข้าวเฉยๆไม่พูดไม่จาก็ดูจะแปลกเกินไปหน่อย ในที่สุดเธอก็รู้ว่าเขาชื่อหมื่น ส่วนเธอเองก็แนะนำตัวง่ายๆว่าชื่อไหม บ้านอยู่นางหงส์สันกำแพง แค่นั้นเป็นอันจบการทำความรู้จัก หมื่นไม่พูดอะไรอีกระหว่างรออาหาร และไหมเองก็จนปัญญาจะหาเรื่องคุย ได้แต่นั่งเงียบๆให้เดดแอร์ลอยฟุ้งในอากาศ จะให้ทำยังไงล่ะ ท่าทางเขาก็ไม่ได้อยากคุยกับเธอนักนี่ นี่คงเป็นมื้ออาหารที่น่าอึดอัดที่สุดในชีวิตของไหมเลยก็ว่าได้ จนกระทั่งเธอกินข้าวหมดจาน ไม่ใช่เพราะหิวหรอกนะ แต่เพราะเขากินช้ามาก ข้าวราดจาน จานเดียวต้องละเมียดละไมขนาดนี้เลยเหรอคุณหมื่น ดีที่อากาศวันนี้ไม่ร้อนนัก ไม่งั้นเธอคงเป็นลมตายก่อนเขาจะเคี้ยวข้าวคำสุดท้ายหมด เธอดื่มน้ำไปตั้งหลายแก้วแน่ ดีนะที่น้ำฟรี เมื่ออาหารหมดต่างคนต่างแยกย้าย ไหมถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ หล่อมากก็จริง แต่แปลกชะมัด เอาเถอะ อย่างน้อยเขาก็รับผิดชอบเรื่องในร้านหนังสืออย่างเต็มที่ นิสัยรวยแบบนี้ก็ถือว่าน่ารักอีกแบบละกัน หมื่น หรือผู้คนในจังหวัดเรียกกันติดปากว่าพ่อเลี้ยงหมื่น มองตามร่างบอบบางของคนงามในชุดผ้าซิ่นสีเหลืองอ่อน ที่ปั่นจักรยานออกไปจนลับสายตา ก่อนจะยกยิ้มมุมปากเพียงน้อย โดยปกติ หากหญิงสาวคนอื่นพบเจอเขา ถ้าไม่ก้มหน้าเขินอายก็จะปั้นหน้าตายเรียบเฉย บางคนที่กล้าหน่อยก็แค่แวบมอง แล้วทำเป็นไม่สนใจเหมือนไม่ได้มอง แต่ที่จ้องปากอ้าตาค้างแบบนั้น เห็นจะมีแต่ไหมคนเดียว แต่เดิมหล่อนก็เป็นคนสวยน่ามองอยู่แล้ว ยิ่งเวลามองเขาด้วยแววตาตกตะลึง หรือบางคราวเผลอไผลจนสายตาดูราวกับกำลังลุ่มหลง มันก็ชวนให้เขารู้สึกคันคะเยอในใจอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ตอนอยู่ในร้านหนังสือ ภาพสาวงามน้ำตาคลอหน่วยที่สะท้อนเข้าตาเท่านั้น ยั่วยวนจนเขาร้อนวูบวาบไปทั้งตัว ถึงขั้นเผลอปล่อยให้เธอล้มลงซ้ำอีกครั้งโดยไม่ทันยั้งมือ ขณะทานข้าวเขาแอบสังเกตแววตาเจ้าหล่อนที่กรอกไปมา พยายามห้ามตัวเองไม่ให้มองหน้าเขาแล้วก็อดขำในใจไม่ได้ คนคนหนึ่งจะมีบุคลิกหลายแบบได้ขนาดนี้เชียวหรือ ตอนที่ไหมเดินเข้ามาในร้านอาหารอย่างเชิดหน้าชูคอ ยามที่สายตาคนรอบข้างจับจ้อง มันทั้งน่ารักทั้งน่าหมั่นไส้ไปพร้อมกันอย่างน่าประหลาด ระหว่างทางกลับบ้าน ไหมแวะตลาดสันกำแพง เธอเลือกเสื้อผ้าสีครีมกับสีฟ้ามาหนึ่งพับ ตั้งใจจะตัดเป็นกระโปรงและเชิ้ตให้ตัวเอง ในชีวิตก่อนไหมเป็นคนประเภทเป็ด ทำได้หลายอย่าง อยากทำทุกอย่าง แต่ทำได้เพียงระดับพอใช้ได้ การตัดเย็บเสื้อผ้าก็เช่นกัน เป็นหนึ่งในความสามารถเป็ดที่เธอมี เพราะเหตุการณ์ในร้านหนังสือทำให้เธอไม่ได้หนังสือกลับมาแม้แต่เล่มเดียว เมื่อกลับถึงบ้าน เธอจึงตั้งหน้าตั้งตาร่างแบบกระโปรงและเสื้อทันที ก่อนจะลงมือตัดผ้าตามแบบเพื่อรอเข้าเย็บกับจักร ที่บ้านมีจักรเย็บผ้าอยู่แล้ว เพราะแม่ปรางมักเย็บเสื้อผ้าใช้เองเสมอ กระโปรงทรงเอไลน์ที่เธอจะทำนั้นไม่ยากนัก มีจุดสำคัญแค่ต้องวัดเอวให้เป๊ะ ส่วนเสื้อเชิ้ตแขนสามส่วนแบบเข้ารูปนั้นยากกว่าเยอะ เพราะต้องระวังหลายจุดเพื่อขับเน้นทรวดทรงให้ดูงามพอดี อีกอย่างเธอก็ไม่ได้ชำนาญมากนัก เธอใช้เวลา3 วันเต็มๆกว่าจะถูไถจนสำเร็จเสร็จเรียบร้อย วันนี้เป็นวันดี วันแรกที่ไหมจะได้ใส่ชุดสวยที่เธอตัดเองกับมือ หญิงสาวตั้งใจแน่วแน่ว่าจะนั่งรถสองแถวคอกหมูไปเดินเล่นแถวท่าแพ ปล่อยให้กระโปรงพลิ้วไสวสวยงามในสายลม ในชีวิตก่อนไหมไม่ใช่คนที่ชอบอวดตัวอะไรนัก ติดจะเงียบๆด้วยซ้ำ แต่ก็เพราะตอนนั้นเธอไม่ได้สวยขนาดนี้ ตอนนี้น่ะเหรอ เธอสวยมาก มากซะจนมันจะเป็นการสูญเปล่าหากปล่อยให้ความสวยนี้อยู่แต่ในห้องนอน มันควรต้องถูกมอง ชื่นชม และเก็บบันทึกไว้ในสายตาของเพื่อนมนุษย์บ้าง คุณคิดเหมือนฉันไหมล่ะ เธอเดินออกจากห้อง และสิ่งแรกที่เธอพบก็คือแม่ปราง ในตอนนั้นแม่กำลังวุ่นอยู่กับการสั่งให้แม่บ้านเช็ดกระจกหน้าต่างเรือน แต่เพียงแค่หันมาเห็นลูกสาวคนโต เธอก็ชะงัก แม่ปรางตะลึงไปชั่วขณะ แน่นอนเธอรู้ว่าลูกสาวคนโตของเธอสวยอยู่แล้ว แต่เธอไม่เคยคิดว่าพอไหมหันมาแต่งตัวทันสมัย คล้ายดาราในนิตยสาร ปล่อยผมดำขลับยาวสยายถึงกลางหลังแบบนี้ ลูกสาวของเธอจะสวยจับตาถึงเพียงนี้ ไหมยิ้มบางๆและทักทายแม่เพียงสั้นๆ ก็เป็นปกติของความสัมพันธ์ในบ้านหลังนี้ที่ไม่มีความสนิทชิดเชื้อระหว่างแม่ลูกนัก ทั้งสองมักจะเจอกันแค่ตอนทานข้าวเช้ากับเย็นเท่านั้น ที่หนักกว่านั้นคือช่วงนี้สองผัวเมียดูจะเอ็นดูลูกสาวคนเล็กเป็นพิเศษ หลังจากบัวต้องไปรับหน้าที่แทนไหมที่อำเภออยู่ 2-3 วัน พวกเขาก็ยิ่งเอ่ยคำชมบัวอย่างออกนอกหน้านอกตา จนแทบจะยกขึ้นหิ้ง ในขณะที่ไหมก็ถูกเพิกเฉยราวกับไม่มีตัวตน ไหมปั่นจักรยานไปจอดไว้ที่ร้านขายของชำปากซอย เธอฝากรถไว้กับป้าคนคุ้นหน้าที่เคยช่วยเฝ้าให้หลายครั้ง จากนั้นจึงเดินมารอรถสองแถวที่ศาลาข้างทาง เพียงไม่นานรถสองแถวคอกหมูก็มาถึง และใช่ผู้โดยสารทั้งคันรถหันมามองเธอเป็นตาเดียว ไหมได้แต่ยิ้มมุมปากอย่างสุภาพให้พวกเขา แม้ในใจรู้สึกเขินนิดหน่อย แต่เธอก็ไม่ถือสาอะไรหรอกนะ ย่านท่าแพในเวลานี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางธุรกิจสำคัญของเมืองเชียงใหม่อย่างสมบูรณ์ การพัฒนาประเทศที่เริ่มต้นในปี พ.ศ. 2500 ส่งผลโดยตรงให้ถนนท่าแพกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ตามนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวและความเจริญทางเศรษฐกิจ ตลอดแนวถนนท่าแพเรียงรายไปด้วยอาคารเรือนไม้ทรงสูง มุงหลังคาด้วยกระเบื้องดินขอ ทั้งสองฟากถนนเต็มไปด้วยร้านรวงมากมาย ผู้คนเดินขวักไขว่ บางคนสัญจรด้วยเท้า บางคนปั่นจักรยาน หรือใช้บริการรถม้า ยังมีรถยนต์ส่วนบุคคลวิ่งอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าน้อยนัก เพราะราคายังแพงเกินกว่าชาวบ้านทั่วไปจะจับต้องได้ ผู้ที่มีรถยนต์ส่วนตัวมักเป็นผู้มีฐานะร่ำรวยจัด หรือไม่ก็เป็นข้าราชการระดับสูง ส่วนรถที่พบเห็นบ่อยที่สุดบนถนนก็คือรถสองแถวคอกหมูสีแดง ซึ่งวิ่งวนอยู่ทั่วเมือง ไฟจราจรมีเพียงบางสี่แยกเท่านั้น และยังดูแปลกตาสำหรับชาวบ้านอยู่มาก เชียงใหม่ในเวลานี้ยังเต็มไปด้วยกลุ่มพ่อค้าหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานประกอบอาชีพค้าขาย มีทั้งชาวจีนฮ่อจากยูนนาน ชาวไทยใหญ่ และชาวพม่า ต่างคนต่างนำสินค้าของตนมาวางขาย จนถนนทั้งสายดูคึกคัก เต็มไปด้วยสีสันและกลิ่นอายแห่งความหลากหลาย วัดวาอารามในยุคนี้ยังคงมีความเรียบง่าย ไม่งดงามตระการตาเท่าช่วงชีวิตก่อนของเธอ บางวัดยังเป็นเพียงศาลาหลังคาไม้เก่าๆ แต่ที่ยังคงสง่างามและดูเป็นศูนย์รวมใจของผู้คนเหมือนเดิม ก็เห็นจะมีเพียงวัดพระสิงห์เท่านั้น ที่ดูโอ่อ่าเกินหน้าเกินตาวัดอื่นในละแวก ไหมลงจากรถสองแถวที่ข่วงประตูท่าแพ ก่อนตั้งใจจะเดินเท้าไปยังร้านหนังสือแถวหน้าวัดพระสิงห์ ระยะทางหลายกิโลเมตรนั้นนับว่าไม่น่าลำบากอะไร เพราะอย่างน้อยก็เพียงพอให้เธอได้อวดชุดใหม่ที่ตัดเองกับมือ สองข้างทางเต็มไปด้วยร้านค้า บางร้านเล็ก บางร้านใหญ่ แต่มีร้านหนึ่งที่เตะตาเธอเข้าอย่างจัง หน้าร้านกว้างใหญ่ราว10 เมตร ตัวอาคารสูง2 ชั้น ทำจากไม้สักทั้งหลัง ติดป้ายไม้แกะสลักอย่างสวยงามว่า ร้านเอื้องสาย ไหมเห็นแล้วอดใจไม่ไหวจึงตัดสินใจเดินเข้าไปทันที แม้ด้านหน้าจะดูกว้างขวางแล้ว แต่ด้านในกลับกว้างขวางยิ่งกว่า มีของขายมากมายจนน่าตื่นตาตื่นใจ ทั้งเสื้อผ้าของใช้ในบ้าน เครื่องครัว ไปจนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิด เสียดายเพียงอย่างเดียวที่ไม่มีแอร์คอนดิชั่น เพราะเทคโนโลยีเย็นเฉียบแบบนั้นยังไม่เคยมีขายในเชียงใหม่ ร้านนี้พอจะช่วยให้หายร้อนได้บ้าง เพราะมีพัดลมเพดานตัวใหญ่หมุนช้าๆอยู่เหนือศีรษะ แต่นั่นก็เป็นสูงสุดของความเย็นที่พอจะหาได้ในยุคนี้แล้ว ไหมในชุดกระโปรงทรงเอไลน์สีฟ้าอ่อน เข้าชุดกับเสื้อเชิ้ตแขนยาวสามส่วน คาดเข็มขัดเงินที่เอวให้ดูเก๋ไก๋ ผมดำยาวสยายรับกับแสงแดดยามสาย ขับให้ใบหน้างามอยู่ดูแล้วเฉิดฉายยิ่งขึ้น ตอนนี้เธอกำลังยืนพิจารณาผ้าโพกหัวสีฟ้าอ่อนในร้านเอื้องสาย สีมันเข้ากับชุดของเธอพอดิบพอดี แต่ราคาก็ไม่ค่อยน่ารักนัก ผ้าผืนยาวๆแค่หนึ่งผืนขายตั้ง2 บาท ราคานี้เท่ากับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยพิเศษตั้ง2 ชาม ในขณะที่ผ้าพับที่เธอซื้อมาตัดชุดเองยังเม็ดละแค่บาทเดียวเอง ไม่คุ้มเลยจริงๆ ถ้าจะซื้อแค่ผ้าแฟชั่นในราคาแพงขนาดนี้ ไหม เธอก็เย็บเองได้อยู่แล้วนี่ คิดได้ดังนั้นไหมก็หมุนตัวเดินออกจากร้านทันที การไม่เดินดูของโดยไร้จุดหมายคือวิธีประหยัดเงินในกระเป๋าที่ดีที่สุดในยุคเศรษฐกิจเริ่มต้นอย่างนี้ เอาละ ซื้อหนังสือสองสามเล่มแล้วก็กลับบ้านต่างหากถึงจะเหมาะสมที่สุด เธอเดินต่อไปถึงร้านหนังสือข้างวัดพระสิงห์ ก่อนจะรู้สึกกระหายน้ำขึ้นมาอย่างจัง จึงแวะร้านข้างๆเพื่อดื่มโอเลี้ยงสักแก้ว ตอนนี้มีน้ำเปล่าให้บริการฟรีด้วย เธอเลยจัดไป2 แก้วรวดแบบไม่ต้องคิดมาก จากนั้นก็กลับเข้าไปเลือกหนังสือในร้านด้วยหัวใจที่ชุ่มฉ่ำ แต่ไม่นาน เจ้ากรรม น้ำ2 แก้วนั่นแหละเริ่มส่งผล เธอปวดฉี่อย่างกระทันหัน โชคดีที่ใกล้ๆมีห้องน้ำสาธารณะอยู่ ไหมรีบหยิบหนังสือที่เลือกไว้ จ่ายเงินเสร็จแล้วก็ก้าวออกจากร้านทันที แต่คุณเชื่อไหม คุณเคยอยู่เฉยๆทั้งวัน แต่ไม่มีใครโทรหา ไม่มีใครทักทาย แต่พอคุณเข้าห้องน้ำแค่แป๊บเดียว ก็จะมีคนมาตามหาคุณทันทีไหม ตอนนี้เธอก็กำลังเร่งไปเข้าห้องน้ำก่อนฉี่จะราด แต่เธอก็ดันไปเจอคนสองคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาเสียเหลือเกินก่อน ใช่แล้ว คุณเดาถูกละ ปลัดชายากับบัวน้องสาวของเธอเอง บัวรีบทักทายเสียงใสแล้วก็ชวนไหมไปกินข้าวกลางวันด้วย ไหมพยายามปฏิเสธบอกว่าเธอรีบมาก แต่นางบัวก็เล่นใหญ่ทำหน้าซึมลึกเหมือนกำลังแสดงบทโศกบนเวที ส่วนคุณปลัดก็ไม่รู้จะคีปลุกโง่หรือว่าคีปลุกจุนจ้านไปถึงไหน ก็เอาแต่ยืนขวางเธอไว้ พร้อมตำหนิราวกับว่าเธอเป็นเด็กไม่รู้ความ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ฉี่จะราด ไหมไม่สนใจอีกต่อไป เขาสองคนกำลังจะเล่นบทโศกหรือบทดีอะไร เธอรีบวิ่งผ่านพวกเขาไปให้เร็วที่สุดเพื่อเข้าห้องน้ำ ดีที่ยังมีห้องน้ำว่าง ไม่งั้นเธอคงจะต้องหลั่งน้ำตาแทนแน่ๆ เธอทำธุระเสร็จก็เดินออกมาด้วยความสบายใจแล้วก็เบาเนื้อเบาตัว แต่สองพระนางคู่นั้นก็ยังยืนรออยู่หน้าห้องน้ำเหมือนเดิม ให้ตายเถอะนี่มันเข้าข่ายโรคจิตแล้วนะ ยังปกติดีกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย คนเขาปฏิเสธก็ยังจะตามราวีกันไม่เลิกไม่ลาอยู่นั่นแหละ เป็นครั้งแรกที่ไหมรู้สึกเหนื่อยกับอะไรบางอย่างหรือคนบางคนได้ขนาดนี้ ไม่ใช่เพราะเธอรังเกียจ แต่เป็นเพราะพวกเขาต่างหากที่ไม่เคยชอบเธอ และทำไมต้องเสแสร้งว่าใส่ใจ ว่าอยากคบหาหรือทำดีด้วยกันล่ะ ความรู้สึกอึดอัดในใจเริ่มพอกพูนขึ้นทุกขณะ และเธอเองก็ไม่เข้าใจว่าทุกคนจะได้อะไรจากการแสดงบทบาทเหล่านี้ ในขณะที่ไหมกำลังชั่งใจว่าจะรับมืออย่างมีเหตุผลหรือจะระเบิดอารมณ์ออกมาในฐานะนางร้ายสายวีน ตัวช่วยที่ไม่คาดคิดก็ปรากฏขึ้นที่ฟุตบาทฝั่งตรงข้าม ราวกับถูกส่งมาให้ลงจังหวะพอดี เธอรีบส่งเสียงเรียกหมื่น พร้อมใช้จังหวะที่อีกสองคนหันไปมอง วิ่งตัวปลิวข้ามถนนไปหาชายหนุ่มทันที ด้วยท่าทีร่าเริงกึ่งกระวนกระวาย ก่อนจะดึงเขาออกมาจากจุดนั้นอย่างไม่เปิดโอกาสให้หันกลับไป เมื่อเดินห่างมาพอสมควร จังหวะที่เห็นซอยเล็กข้างทาง ไหมรีบเบี่ยงตัวเข้าซอยพร้อมกับดึงหมื่นที่เดินตามมาเงียบๆเข้าไปด้วย สีหน้าเขาเรียบเฉยนิ่งดังเดิม แต่แววตาแฝงความฉงนปะปนอยู่เงียบๆ เธอเอ่ยขอโทษในใจที่ดึงเขาเข้ามาเกี่ยวข้อง และแม้จะลำบากใจอยู่บ้าง แต่การมีเขาช่วยพาออกมาจากสถานการณ์นั้น ก็ทำให้เธอโล่งใจอย่างไม่น่าเชื่อ เธอสัญญากับตัวเองว่าหากมีโอกาส เธอจะเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทน แม้วันนี้จะไม่มีเงินเหลือแล้ว เพราะมันหมดไปกับหนังสือที่เพิ่งซื้อเมื่อครู่ หมื่นมองหญิงสาวในชุดกระโปรงสีฟ้าอ่อนอย่างนิ่งงัน ใบหน้าของเธอเปล่งประกายเมื่ออยู่ท่ามกลางแสงแดดอ่อนจากด้านข้าง เขาเงียบอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเสนอว่า ตนเองก็ยังไม่ได้ทานข้าว และในเมื่อมื้อที่แล้วเธอเป็นคนเลี้ยงไปแล้ว มื้อนี้เขาขอเป็นฝ่ายตอบแทนบ้าง แล้ววันหลังค่อยให้เธอเลี้ยงคืนอีกที ไหมไม่ได้เอ่ยอะไร เพียงแต่เดินตามเขาไปอย่างงุนงง ก่อนจะมาหยุดที่หน้าร้านอาคารสองชั้นขนาดใหญ่ ตัวอาคารทำจากไม้ทั้งหลัง ประดับด้วยลวดลายจีนและป้ายชื่อที่เขียนว่าฮุ่ยเทียนเหลา ร้านอาหารจีนหรูที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนในยุคนี้ หมื่นเดินนำขึ้นบันไดสู่ชั้นบนที่เป็นห้องส่วนตัว ตกแต่งอย่างเรียบขรึมแต่แฝงความสง่างาม หน้าต่างบานใหญ่เปิดรับลมมองเห็นถนนท่าแพทอดยาวจากมุมสูง เขาบอกให้เธอสั่งอาหารตามใจชอบ ไหมจึงเลือกเมนูในใจโดยไม่ต้องเปิดดูรายการอาหารเสียด้วยซ้ำ เธอไม่เคยกินมาก่อนก็จริง แต่ในอนาคตนั้นร้านอาหารจีนแบบนี้มีอยู่แทบทุกหัวมุมของเมืองเชียงใหม่ เป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับงานเลี้ยงครอบครัวหรือต้อนรับแขกผู้ใหญ่ เพราะทั้งรสชาติ ปริมาณ และก็บรรยากาศล้วนเข้าถึงง่ายและดูมีระดับ แต่ในปี 2500 นี้ ร้านอาหารจีนยังถือว่าเป็นของหรูเฉพาะคนมีเงินเท่านั้น ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงร้านอาหารตะวันตก เพราะแม้แต่เงาของป้ายร้านก็ยังไม่ปรากฏให้เห็นเลย